สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านมื้อนี้มารีวิวกันดังไฟในเตานะครับ ดังไฟถ่านนี่ละ ครับบ่ได้เฮ็ดยากเด้ครับบ่ได้ว่าหา ปาดเกือบปาดหยังมาอ้อยเด้ครับนี่ เอาถ่านใส่เตาไฟร้นตลอดนี่ นี่ครับ ผู้ดังไฟก็เปียกหำน้อยครับ
น้อยจะหำเนื้อโตมันใหญ่อยู่
อีห่านี่คาดกูเลย
ดังไฟครับมื้อนี้ดังไฟ นี่ครับย่างหัวหมู
มีเวียก
บ่มีเวียกครับว่าสิไปเฮ็ดงานบ่ได้ไปครับสแต็กแม่นดอกครับมื้อนี้
นี่แหละว่าเบิ่งอยู่เที่ยงเขาก็ออกมา
พ่อครัวโดย น็อต ดุดแตด
จุบปากเปีย
ดูดจนปากเปื่อยนะครับ เอาครับ รีวิวซ้ำนี่นะครับเนาะ
เจาะ